สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แม่ปูพาทุกคนมาโน้มยักษ์ดำดอกดกนะคะ แม่ปูโน้มเพื่อที่ให้กิ่งเขาแผ่แบบสวยๆ แผ่สวยๆแล้ว ตรงกิ่งในที่เขาเจอแดดนะคะ ดอกเขาจะออกตามยอดเขาเรียกอะไรตามตาตาใบอะค่ะ เนี่ยแถวเนี้ยออก ต้นนี้ก็คือเป็นยอดของต้นเมื่อสักครู่เนี้ยแม่ปุ๊กก็เอามาชำแล้วเขาก็โตดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนกิ่งที่เขาเจอเจอแดด เจอแดดเขาก็จะออกดอกตามตาใบ นี่นะคะ ตามตรงเนี้ยเห็นไหมออกเต็มเลย นี่ ยักษ์ดำดอกดก